หนูตื่นเต้นไม่ตื่นทำ
<laughs> ตื่นเต้นนะพี่เขาบอกตื่นเต้นไม่ได้ตื่นทำนะตื่นเต้นนะตอนนี้ อาจารย์เบียร์พบปะประชาชน
ตรงไหน
นั่งปกงานแรกเลยครับ
อย่าเพิ่งอาจารย์
พี่อย่าชวนนะดูจริงนะ เผลอๆเหมาอีก
อุ้ยไปยืนเฉียงทางนู้น
นั่นแหละประมาณนั้น เดี๋ยวให้พี่เขาถ่าย บอกแล้วแฟนๆเขาอาจารย์มีคนขายพระเครื่องเขาไม่ได้มาเกลียดอาจารย์อะไรขนาดนั้นเขารู้ มีแค่บางกลุ่มแหละที่ไม่มีสมองแหละ ปล่อยเขาไปพี่อย่าไปซีเรียสนะอย่าไปว่าอะไรครับวางเฉยไปนะคนรักก็มีคนเกลียดก็มีเป็นธรรมดา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมาเนี่ยเมื่อกี้ซอยแตกเลยท่าพระจันทร์ มีแต่คนชอบ ถ่ายรูปเห็นไหมดูเนี่ยอย่าหาว่าผมโกหกเนี่ย เห็นไหม เนี่ยดูเนี่ยอ่ะเนี่ย
ใครหลอกกันเลย
พอๆกันพี่ <laughs> อย่างกับซูเปอร์สตาร์
หน้าร้านกูเนี่ย
<laughs>
เก็บค่าหน้าร้านด้วย20
เก็บค่าเช่าใช่ไหมพี่